สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อ้อยใจก็จะมารีวิวหลังฉีดวัคซีนโควิด-19 นะคะ ยี่ห้อ AztraZeneca นะคะ ก็จะมารีวิวว่าหลังจากฉีด วัคซีนเข็มแรกไปวันนี้วันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ ได้ฉีดตอนประมาณ 4 โมง ได้ฉีดตอนประมาณ 10:50 น.นะคะ แล้วก็เขาก็จะให้นั่งรอ เวลานะคะ ดูอาการหลังจากฉีดประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือพออ้อยใจฉีดไปแล้วประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็คือ รู้สึกว่าหายใจลำบากขึ้นนิดนึง ก็คือรู้สึกว่ามันแน่นหน้าอกขึ้นมากกว่าตอนที่ก่อนที่จะฉีดนะคะ ก็ สาเหตุก็ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ แต่พอ ไป วัดออกซิเจนแล้วก็วัดความดันก็คือปกติดี อาจจะมีสาเหตุมาจากเราอาจจะนอนดึกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือแล้วก็อาจจะ นอนดึก อาจจะมีสาเหตุมาจากนอนดึกหรือว่า พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้รับประทานอาหารเช้าก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มีผลต่อ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะ แล้ว ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 1 12 ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ง่วงค่ะ แล้วก็เหมือนจะเริ่มมีไข้ แล้วก็เริ่มจะมีน้ำมูกอาการเริ่มต้นเหมือนจะเป็นไข้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการ อีกนะคะว่าหลังจากนี้ จะมีอาการยังไงบ้างนะคะ